เอาแล้วข่าวสวัสดีสวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็พบกันในวันนี้ในเกม Minecraft เหมือนเช่นเคยนะทุกคนโย่ วันนี้เราก็มาเป็นเอาชีวิตรอดไม่ใช่ชีวิตรอดสิแล้ววันนี้เราก็จะมาเป็น เอ่อคนเลี้ยงสัตว์นะครับคนนี้มันจะมาเลี้ยงไก่กันนะ <laughs> หรือคนอาจจะกินยังไม่เป็นนะอาจจะความจริงใช่มาเลี้ยงไก่ก่อนนะแต่ว่าไม่ใช่ไก่ตัวดีนะไม่ใช่ไก่สองตัวสองตัวนะเป็นไก่หลักร้อยนะประมาณทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นกี่ตัวล่ะก็ประมาณสามร้อยตัวนะคน อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่กันนะสำหรับผมนะนะ แต่ก็อาจจะไม่ง่ายๆนะเพราะว่า เราก็ต้องเลี้ยงไก่เยอะๆด้วยใช่ก็ต้องเอาไปเก็บตังค์อะไรเขาเปิดของนะไม่ใช่เปิดของเปิดริมรั้วนะ นี่บ้านผมดูดิบ้านผมสุดเท่ไปเลยใช่ไหมทุกคน แล้วก็นั่นคือโฉมหน้าของไก่ของผมนะนะใช่คือโฉมหน้าของไก่ผมบอกเลยว่าโคตรจะเหล็กเลยโอ้ย เหล็กจริงๆนะ บอกเลยว่าสองร้อยจริงตัวจริงๆนะเอออันนี้ไม่ได้แกล้งนะ อะไรเขาเก็บไข่ก่อนนะฮะไข่เนี่ยเออมันก็จะมีราคานะนะใช่ ราคาของไข่เหรอห้าฟองต่อ emerald ใช่เราต้องใช้ emerald เป็นตังค์นะ ประมาณก็เยอะอยู่มั้ง ถ้าเก็บไข่เยอะๆเนี่ยอาจจะได้ emerald เยอะขึ้นใช่ไหมแต่ ไม่รู้ว่าราคามันจะแพงเท่าไหร่นะสิทุกคนอาจจะรู้นะมันจะมีร้านค้าด้วยใช่ร้านค้าก็ดูตรงนั้นเลยคนนะผมก็จะเอาตังค์เนี่ยไปซื้อเอาไข่เนี่ยไปขายของ แล้วก็จะแลก emerald มาใช่ เดี๋ยวตังค์ไปขายของได้ไงวะเราต้องเอาต้องเอาไข่ไปต้องเอาไข่นี่ไปแลกไม่ใช่เหรอแลกอื่นไม่รู้ก็เหมือนกันขายเลยไม่ใช่เหรอเออช่างมันแล้วกันนะ เอาละไก่แล้วก็เหมือนจะเป็นมันนี้ก็จะผลิตไข่ได้ดีเลยใช่ไหมเนี่ย แต่มันก็ว่าน่าจะ เก็บไว้ได้ก่อนแล้วกันเอาแบบให้มันเหลือๆแล้วกันหรือว่ามันแบบเกินออกลูกออกหลาน เออเก็บหมดมึงมึงก็จะไม่เกินสักตัวเลย โอ้ยโอ้ยปลาเฉยเลย <laughs> ปลาใส่หน้ามาเฉยเลย นี่กระดูดนี่แล้วเรามีไข่ประมาณหลายฟองเหมือนกันนะเนี่ยประมาณหลายกี่กิโลนี่หมดเลย เอ่ออันนี้ไม่รู้นี่ประมาณน้ำน้ำโอ้ก็เยอะเหมือนกันถือว่าเยอะเลยนะเนี่ย เอาล่ะเราไปดูร้านค้าก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปซื้อเอาเอาดอกไม้มาได้ไงวะเนี่ย เอาล่ะเอาดอกไม้ตั้งแถวนี้กันบ้านใครก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครวะนั่นนะ เอ้สงสัยเนี่ยใครวะน่ะ เฮ้ยมีป้ายด้วยนะดูป้ายหน่อยสิ อะไรเนี่ยใคร ป้ายเขียนว่าอะไรทุกคน ลาดีราคาไม่แพงอุ้ยราคาไม่แพงก็เสร็จโจรเลยดิ เฮ้ยราคาไม่แพง นี่เปิดไปเลย อุ้ยร้านนี้เลี้ยงไก่เหมือนผมเลยอะทุกคน ดูชุดก่อนทำไมเจ้าของร้านพุ่งนิ่งจริงเลยอะนอนเตียงนอนชมพู ว้าวแล้วมันนี่คืออะไรวะ อะไรเนี่ยลอยได้ด้วยเขานอนยังไงไม่นอนได้ได้ โอ้หน้าตาคุ้นๆนะ เออพ่อค้า รู้จักคนว่า คนคนที่อยู่กับผมอ่ะหน้ามันคุ้นๆนะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยใกล้ผมบ่ อะ อะไรเนี่ย โอ้ไม่เอาครับผมต้องจ่ายตังค์อยู่ครับ ผมมีคนดีนี่ครับ เอ้ย เออหน้าตาคุ้นๆนะนั่นเนี่ยชุดเกาะ สองพันล้านนะชุดเกาะสองพันล้านเลยเหรอ อุ้ยผมจะตังค์ชาตินี่ไปเก็บได้ไงเนี่ย เออไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา เอ้ยก็ให้ผมฮะเฮ้ยก็ถือว่าใจดีเหมือนกันเนี่ยไม่เหมือนคนที่ผมรู้จักเลยฮะนิสัยไม่ดีเลยครับชอบแกล้งผมวันๆนะ โอ้ยตีผมทำไม เอ้ยอะไรเนี่ย เจ้าของร้านเถื่อนจังเลยเอาหัวคนนี่คือหัวคนที่พ่อค้าไม่จ่ายตังค์ใช่ไหมครับพ่อค้า โอ้โหพ่อค้าเถื่อนเหมือนกันแล้วนี่ ว้าว ว่าเดี๋ยวมันต้องเอามาขายของก่อนนะครับพ่อค้าแล้วเอาไข่ไปเก็บที่ไหนนะครับ เอาเขาลงข้างล่างแล้ว อ๋อห้องใต้ดินเหรอครับนี่ขอดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวว่าผมขอดูราคาก่อนนะครับเรายังไม่รู้ราคาของมันเลย เดี๋ยวผมขายข้อไข่ไข่ก่อนแล้วกันนะรู้สึกฟ้ามันจะหมดแล้วทำไมฝนมันร่วงมาได้วะเนี่ย ไอ้ฝนมันร่วงมันเนี่ยราคามันรั่วแล้วครับราคา ราคามันรั่วแล้วเนี่ย เออ เออนั่งนั่งนี่นะโอ้ยฝนมันรั่ว มันต่อบ้านไม่ดีเลยนะครับโอ้ยโอ้ยเจ็บ เอ้ยก็ขายดาบเหมือนกันนะอุ้ยดาบนี่ราคาห้าบาทก็สามารถซื้อได้แฮะ อุ้ยสามสิบบาทเลยเหรอ อุ้ยเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท อุ้ยแอปเปิลทองหนึ่งร้อยบาท อุ้ยแต่แพงเลยครับอู้ แล้วเฮ้ยวันนี้อะไรล่ะข้างบนเหรอผมขอเปิดดูนี่ โอ้ยสุ่มสุ่มอุ้ยสุ่มครับตังเต็มเลยอ่ะขอได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเอาอะไรเดี๋ยวผมคิดเงินก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคิดเงินก่อนนะครับผมไม่โกงหรอกครับ โอ้ยโอ้ยผมคิดเงิน เอาแหละโอ้ยเจ็บผมไม่เอา ไอ้ไอ้ ผมอยากจ่ายตังค์เอง อยากโดนไข่ไหมล่ะผมมีไข่ตั้งเยอะตั้งแยะจะปาให้ผมเลยแหละ นี่เดี๋ยวเน้นไก่ออกเลยเฮ้ยเจ็บอย่าอย่าอย่า เอาไปเอาไป เออ อุ้ยอะไรเนี่ยอืม อืม เอาล่ะเราต้องอันนี้เก็บไว้กัน แล้วเราจะมา อืมนี่ต้องการขายไข่กันนะเอาล่ะ ประมาณนี้มั้ง ไม่ไม่ใช่ประมาณนี้เราจะขายกี่บาทเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยขายห้าร้อยเลยไม่ใช่มันก็ต้องขายน้อยๆดิ เอาล่ะผมขอขายประมาณ เอ่อ สี่เอมเมอรัลได้ไหมอ่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่เอาไม่เอาขอหายห้าเอมเมอรัลกัน เฮ้ยไม่คำจริงไม่ต้องขายก็ได้เอาขายทั้งหมดนี้ก็เลยได้แล้วนะ โอ้ยเจ็บนะเฮ้ย เอาล่ะพ่อค้า โอ้ใครมายิงผมมันเฮ้ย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 ก่อนเนี่ยตั้มมาได้ไงวะเนี่ย ลงไปข้างล่างเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมุมมองเลยโอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บตรงไหนวะเนี่ย ผมต้องรีบเออผมขอเปลี่ยนมุมมองนะมันอาจจะมองยากนะเอาเมื่อขอโทษเลยมุมมองของมันมองยากนะ เอามุมมองนี้ไปเลยแล้วกันนะ มุมมองเดิมปกติอุ้ยไข่โหไม่ใช่อุ้ยดูดิอุ้ยชุดเกราะเหรอเฮ้ยข้างล่างนี่มันชุดเกราะแฮะ ว้าวมีไก่แต่นี้มาได้ไงเนี่ยจับกินใช่ไหม อุ้ยอะไรเนี่ยก็แจกฟรีเหรอ เออเหมือนก็จะไม่ได้ขายฮะแหมก็อาจจะลืมตั้งราคาความจริงนะเออก็ลืมตั้งขายกี่บาทเหรอครับ ขายกี่บาทสิบบาทเหรอครับ กี่บาทไหม ไม่ใช่เหรอ ห้าบาท ห้าบาทอ๋อใช่โอเคครับห้าบาทบาทขายห้าบาทโอเคครับข้อเอาข้อขายห้าบาท ยังไม่ดูราคาจริงเลย ก็ลืมตั้งนะ เอาล่ะแล้วมาเอาอะไรดีนะ อุ้ยแพงเหมือนกันนี่แต่นั้น เออผมลืมแฮะ เอาล่ะเอาไปเลยชึบนี่ นี่นี่เอาไป แล้วก็เอาตังมาให้ผม เอามาเออลืมเลย เออ นี่แล้วก็อันหนึ่ง เมื่อมันครบครบแล้วนะเอาใจ เอาไหมครับผม ห้าอันห้าอันหนึ่งบาทนะอย่าทอนผิดนะ เอา เอาเจ้าเหรอโอเคเอาล่ะผมขี้เกียจคิดแล้วกันนะเอาไปให้หมดเอาไปเขาคิดเองแล้วกันนะ เอาล่ะขายกี่บาทเหรอครับ แล้วกี่บาททั้งหมดเนี่ย กี่บาทอะ อ๋อ ทำไมมันไม่ปกติวะเนี่ย สี่สิบความจริงมันไม่สี่สิบด้วยซ้ำมันทุกคน เฮ้ยมันมัน เฮ้ยโห นี่คุณบอกไม่ได้คิดเลขเป็น เดี๋ยวมามามา เปิดทิ้งเลย รู้สึกเออยี่สิบสี่บาทผมยังไม่ได้บวกเลย ถูกทิ้งเหรอ เออเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยคือคือสามเอเมโลแล้วนะอันนี้ก็ประมาณหกแล้วก็เหลือประมาณสองอันอ่ะ ห้าอันหนึ่งไม่รู้ มันมันมัน เฮ้ยมันโกงราคากันใช่ไหมเฮ้ยโกงโกง กินเลย นี่ แล้วผมต้องมาซื้อของเขาด้วยนะประเด็นต้องมาซื้อด้วยนะจีมันขายอะไรของเขาเนี่ย เอาล่ะมาซื้อดาบแล้วนะเอาไว้ปกป้องไก่แล้วกัน ดาบกี่บาทวะห้าบาทโคตรแพงเลยโคตรแพงอ่ะคุณ นี่เอาไปเลยเก็บเองเลย เอาไป อุ้ยอุ้ย นี่เก็บ แพงเกินเกินนะคนนะเกินเกินเฮ้ยเฮ้ยอย่าขโมยอ่ะไม่ไม่ขโมยหรอกจะตายอยู่แล้ว โอเคผมจ่ายครบนะเขาจ่ายไม่ครบผมรับประกันเลยผมไข่ผมโคตรเยอะ เราผมจ่ายไปแล้วนะเฮ้ยจ่ายไปแล้ว คนกลัวน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าต้องมาช่วยซื้อก่อนนะเฮ้ย creeper อยู่ข้างหน้าบ้านเนี่ย creeper อยู่หน้าบ้านนะไม่ไม่ไปสู้มันเลยเหรอ เอาล่ะเดี๋ยวว่าผมขอไปลงข้างล่างก่อนว่าต้องการชุดก่อนนะ อืม เอาล่ะยี่สิบสองเลยเหรอตังค์ไม่พอทุกคนมันสามสิบเลยอ่ะ บุ้ยมันเยอะจังเลยอ่ะทุกคนเยอะจังเลยโอ้ยปิดด้วยกวนจริงๆเหมือนคนแถวนี้ เอาล่ะอาหารผมไม่อาจจะขาดแคลนเท่าไหร่หรอกนะ อุ้ยไก่มันเป็นสิ่งจุดก่อนแล้วนะ มัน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 รู้สึก อีอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร เปิดประตูไว้ทิ้งเลย เปิดประตูทิ้งไว้เลย เอาล่ะเปิดประตูทิ้งไว้คงไม่มีใครเข้าไปเลยไหม ดูจะมีเข้าบ้านเอาล่ะ เอา มา ชึบโอเค มันอาจจะเล็กๆเลยนะเพราะว่าก็คงรู้ว่ามันเกิดอะไรนะ ข้างหน้าผมเอาไว้ดูเลยว่าข้างหน้ามีอะไรมั้ง